เมื่อเกมนี้ได้เปิดเผยสู่สายตาชาวโลกครั้งแรกในปี 2020 ก็เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาได้ไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเอาตำนานไซอิ๋วหรือ Journey to the West มาเป็นโครงหลักของเกม งานภาพกราฟิกที่สวยงามเกินกว่าเกมยุคนั้น และที่สำคัญก็คือเป็นทีมพัฒนาหน้าใหม่จากจีน ที่ถือว่าเป็นเดบิวต์เกมใหญ่เกมแรกของค่ายอีกด้วย และหลังจากการพัฒนามายาวนานในที่สุดตัวเกมก็ออกมาให้ผู้เล่นทั่วโลกได้สัมผัสสักที ก็มาดูกันว่าจะสามารถเติมเต็มความ hype ที่มีมหาศาล สมกับการเลือกตำนานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาเป็นฉากหลังหรือเปล่าใน Black Myth Wukong Review
Up ahead is Guanyin Temple.
อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่จะมี adaptation จากนวนิยาย Journey to the West แม้แต่เกมก็เช่นกัน แต่ถ้าจะให้นึกชื่อเกมที่ทำออกมาได้ดี ก็คงต้อง search หากันสักพัก ซึ่งใน Black Myth Wukong ก็หยิบเอาช่วงเวลาหลังจากที่ซุนวูคงพ่ายแพ้ และพลังของเขาก็ถูกสกัดออกเป็น 6 ส่วน ซึ่งเป็นที่ต้องการของเหล่าปีศาจ และสิ่งเดียวที่จะมาขวางทางก็คือเราผู้ถูกลิขิตหนึ่งเดียว ส่วนใครที่ไม่ได้คุ้นเคยกับนวนิยายเรื่องนี้ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อิน เพราะการถ่ายทอดเรื่องราวหลักไม่ได้ซับซ้อนมากนัก แม้จะมีกระโดดไปมาระหว่างช่วงเวลาให้งงๆอยู่บ้าง แต่ด้วย cutscene ต่างๆ ก็ทำออกมาได้อลังการ ผ่านการแสดงและ voice acting ของตัวละครที่ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียว ก็ยังจะพอช่วยประคองส่วนของเนื้อเรื่องหลัก ตลอดประมาณ 35-40 ชั่วโมงได้อยู่
I have rebuilt the temple. Now it's grander in scope.
การดำเนินเรื่องใน Black Myth Wukong นั้น จะถูกแบ่งออกเป็นแต่ละบท ที่แม้จะย้อนไปมาระหว่างแผนที่ได้ แต่ Level Design ของแต่ละ map จะค่อนข้างแตกต่างกัน เช่นบาง map จะเป็นทางแบบเส้นตรง หรือบาง map ก็จะเป็นพื้นที่ open กว้างๆ ที่อัดแน่นไปด้วยทางลับ บอสเสริม และที่น่าปวดหัวที่สุด ก็น่าจะเป็นระบบนำทางและการที่ไม่มีแผนที่ในเกมเลย ซึ่งก็พอเข้าใจได้ว่าทีมงานต้องการจะให้ผู้เล่นได้อารมณ์ของการสำรวจเต็มที่ แต่หากใส่มาให้สักเล็กน้อยก็น่าจะช่วยให้การเดินทางและการค้นหาความลับต่างๆ สะดวกมากขึ้นกว่านี้ นอกจากนั้นแต่ละ chapter ยังมี side quest ให้เลือกทำอีกด้วย ที่บาง quest นั้นอาจจะทำให้ชีวิตในการต่อสู้กับบอสของเราง่ายขึ้นได้เยอะเลย Gameplay ใน Black Myth Wukong ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ เกม ทั้งแนว soulslike และ Action RPG แต่ก็ต้องชื่นชมว่าสามารถปรับรวมกันได้อย่างลงตัว และเข้ากับบริบทของเกม โดยการต่อสู้นั้นจะเน้นไปที่ Martial Arts หรือแนวแนวกังฟู เช่นโจมตีเบา หนัก ต่อคอมโบ กระโดด และหลบหลีก ที่ทั้งต้องดูจังหวะให้ดี และบริหารจัดการ stamina ให้เหมาะสม และแม้ว่าจะมีอาวุธหลักเป็นแค่ไม้พลอง แต่ก็เพิ่มความหลากหลายด้วย stance หรือท่าการต่อสู้ เช่น Smash ที่จะใช้เป็นท่าหลักในการต่อสู้ทั่วๆไป Pillar ที่จะยืนด้วยพลอง และเน้นการโจมตีที่มีระยะห่างมากขึ้น หรือ Thrust ที่จะโฟกัสไปที่การโจมตีที่รุนแรง รวมไปถึงการแปลงร่างและการใช้คาถาต่างๆ ที่แม้จะฟังดูไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่ mechanic และจังหวะของการต่อสู้ก็ช่วยทำให้ทุกๆ combat ใน Wukong intense แล้วก็ตื่นเต้นได้ตลอดทั้งเกม จุดสำคัญอีกอย่างใน Wukong ก็คือ Skill Tree ที่มีหลากหลายและเยอะมากๆ แต่เราสามารถ Reset Skill ได้ตลอดเวลา เพราะแต่ละ location หรือบอสแต่ละตัวจำเป็นจะต้องใช้บิวที่แตกต่างกัน ทำให้นอกจากจะต้องมีทักษะในการต่อสู้แล้ว การเข้าใจพื้นที่และศัตรูเพื่อเปลี่ยน playstyle ให้เหมาะสม ก็เป็นส่วนที่จำเป็นเช่นกัน ส่วนที่ทำให้ Wukong แตกต่างจาก soulslike หลาย ๆ เกม คือการเน้นให้ผู้เล่นใช้เวทมนต์คาถามาช่วยในการต่อสู้มากขึ้น แถมยังได้อารมณ์ไซอิ๋วสุด ๆ เช่นเวทมนต์หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรู เวทเสกร่างโคลนมาช่วยต่อสู้ การแปลงร่างเป็นสิ่งต่างๆ หรือ summon ศัตรูที่เรากักขังวิญญาณไว้ออกมาโจมตีได้เป็นต้น แต่ก็ไม่ได้ทำออกมาให้ใช้ได้พร่ำเพรื่อ จนทำให้เกมง่ายเกินไป นอกเหนือจากการฟาร์ม EXP เพื่อนำคะแนนมาอัปเกรด Skill Tree แล้ว ตัวเกมยังมีอีกหนึ่ง Currency หลัก คือ Will ที่เอาไว้ใช้ซื้อสิ่งต่างๆ และยังมีของพิเศษที่เอามาไว้ใช้ craft อาวุธ ชุดเกราะ ไอเทม รวมไปถึงยังมีไอเทมพิเศษที่ใช้อัปเกรดค่าพลังให้กับซุน Wukong อีกด้วย
Craving immortality, Yao Guais surely will conspire!
แน่นอนว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดใน Black Myth Wukong คือการต่อสู้กับบรรดาบอสตั้งแต่จำนวนที่มีมาให้สู้แบบเยอะแล้วก็ถี่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นบอสหลัก บอสรอง บอสเสริม หรือบอสลับ และสิ่งที่ต้องชื่นชมเลยก็คือการออกแบบดีไซน์ของแต่ละตัวนั้นล้วนน่าจดจำทั้งสิ้น แต่ก็ตามมาด้วยข้อสังเกตหลักของเกม ก็คือระดับความยากที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ ที่มีตั้งแต่สแปมปุ่มรัวๆก็ชนะได้ หรือท้าทายขึ้นมาระดับตึงมือหน่อย แต่เล่นดีๆ รอบแรกก็ผ่านได้ หรือประเภทที่โคตระยาก ยากกว่าบอสเกมตระกูลโซลหลายๆตัวอีก แม้ว่าเกมเองจะมีตัวช่วยมากกว่าเกม soulslike หลายๆเกมก็ตาม รวมไปถึงเมื่อตายแล้วก็ไม่ได้ลงโทษผู้เล่น แค่กลับไปเกิดยังศาลเจ้าล่าสุดเท่านั้น ดังนั้นใครที่มองหาเกม action ชิลๆ เกมนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งแรกที่ทำให้ Black Myth Wukong ได้รับการจับตามองสุดๆ ก็คืองานภาพในเกมนี้ ที่ของจริงนั้นก็ใช้คำว่างดงาม วิจิตรการตาได้ในทุกๆฉากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากป่าเขาที่เขียวชอุ่ม แบบหนังจีนกำลังภายใน ฉากทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา หรือฉากหิมะขาวโพลน ที่ทุกๆแห่งก็เต็มไปด้วยรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ object มากมาย ที่รับรองว่าต้องหยุดชื่นชมบ่อยๆไปจนถึงฉากหลังไกลๆแบบ Landscape View ก็ยังกับหลุดมาจากภาพถ่ายผสมภาพวาด ยังไม่รวม Character Design ที่โดดเด่น ที่รับรองเลยว่าคุณจะไม่มีทางได้เห็นจากเกมญี่ปุ่น หรือเกมตะวันตก ทั้งเส้นสายต่างๆ และ art style นั้นคือจีนแท้สุดๆ
Shame your gourd serves little purpose.
ส่วนด้าน performance เท่าที่ทดสอบบน ROG Ally และ PS5 นั้น ถือว่าทำออกมาได้น่าพอใจ โดยบน PS5 จะมีให้เลือก 3 โหมด คือเน้นกราฟิกจะได้เฟรมอยู่ประมาณ 30 fps โหมด Balance ได้เฟรมประมาณ 40 นิดๆ และที่แนะนำก็คือโหมด Performance ที่จะได้อยู่ประมาณ 50 กว่าๆถึง 60 fps จะมี drop แค่ช่วงบทนำและบางจังหวะของการต่อสู้เท่านั้น ส่วนบน ROG Ally นั้น บทแรกหรือ Prologue แม้ว่าจะปรับทุกอย่างเป็น Low แล้วก็แทบจะไม่ถึง 30 fps เลย แต่พอเข้าสู่ Chapter 1 ก็ถือว่าลื่นๆ 50 กลางๆ เล่นได้สบายๆ จุดสังเกตใหญ่ที่สุดของงานภาพน่าจะเป็นกำแพงที่มองไม่เห็นที่มีมากมาย ที่พอจะเดินไปแล้วก็ติดทำให้แอบรู้สึกขัดใจอยู่เหมือนกัน รวมไปถึงการโหลดฉากโหลด texture ไม่ค่อยทันในบางครั้ง
无父无君无法纪。
อีกสิ่งที่สุดยอดมากๆก็คืองานด้าน sound ตั้งแต่ ambience ของแต่ละ location ที่ได้อารมณ์แบบเหงาๆหลอนๆ และเสียงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ในผืนแผ่นดินจีน Sound Effect ที่ Impact และแน่นอน Soundtrack ของแต่ละเหตุการณ์ที่มีตั้งแต่แนวอุปรากรจีนไปจนถึงออเคสตราสุดอลังการ สรุปง่ายๆว่า Black Myth Wukong คืออีกหนึ่งเกมยอดเยี่ยมของปีนี้ ที่ทำทุกอย่างออกมาได้ตามที่แฟนๆ คาดหวัง ตั้งแต่งานภาพและเสียงที่โดดเด่น งดงาม gameplay ที่ intense เล่นได้สนุกตลอดทั้งเกม รวมไปถึงการนำเอานวนิยายสุดคลาสสิก มาตีความเป็นโลกของเกม ได้ทั้งน่าหลงใหลและน่าหวาดกลัวไปพร้อมๆกัน ระบบที่ไม่ได้ซับซ้อนแต่ก็ออกแบบมาได้อย่างดีทำให้ผู้เล่นต้องใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่เกมใส่มาให้ แม้จะยังมีข้อสังเกตอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ เช่นระดับความยากที่ไม่ค่อยคงที่ performance และบั๊กในการแสดงผลต่างๆ ที่ยังมีให้พบเห็นอยู่ แต่รวมๆแล้วทีมงานจากจีนก็พิสูจน์ให้เห็นจนได้ว่าพวกเขากับ Black Myth Wukong ที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค พร้อมๆกับมีจุดยืนที่ชัดเจน ก็สามารถสร้างเกมระดับ Triple A ที่ผู้เล่นแซ่ซ้อง และส่งต่อ Soft Power จากเมืองจีนไปยังภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกได้อย่างไร้ข้อกังขา และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ 1 ชั่วโมงแรก รวมไปถึงเปรียบเทียบ performance บน ROG Ally และ PS5 ก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Black Myth Wukong พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ